รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเป็นเรื่องสนุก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 ทำให้มันสนุกมันก็สนุกทำให้มันเหนื่อยมันก็เหนื่อย <laughs> ครับเมื่อคืนฝนตกแรงมากนะครับฝนตกแรงมากแล้วก็ตกช่วง ตีกี่โมงก็ไม่รู้เราหลับนะตื่นมาเห็นที่สวนน้ำขึ้นเต็มเลย แล้วรู้ได้ไงว่ามันแรงอันดับแรกน้ำในสวนร่องน้ำเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปดูอุปกรณ์ที่เราทำไว้เช็คน้ำ เคยเล่าให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆ อี พี ที่แล้วฟังว่า อุปกรณ์เช็คน้ำของผมก็คือเราจะใช้วัตถุทรงกระบอก ทรงกระบอกเลยนะฮะแล้วก็พื้นก้นเรียบนะฮะแล้วก็ปากกระบอกเนี่ยเรียบไม่มีเอียงไม่มีแบะไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ไปตั้งไว้กลางที่แจ้งที่ไม่มี สิ่งที่มันจะมาทำให้เกิดความผิดเพี้ยนเช่นไม่ใกล้หลังคาไม่ใกล้ต้นไม้ไม่ใกล้อะไรทั้งหลายแหล่เราก็จะให้เขาอยู่ตรงกลางแจ้งเลยเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมาเนี่ยเราก็จะไปเช็คปริมาณน้ำซึ่งปริมาณน้ำเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้มาตรฐานที่จะไปอ้างอิงกับอะไรได้เลยแต่มันอ้างอิงกับสวนเราได้เช่นของผมเนี่ย ที่สวนถ้าเกิดฝนตกในปริมาณหนึ่งเซนติเมตรหรือสิบมิลลิเมตรขึ้นไป ผมถือว่าเพียงพอแล้วหลังจากที่เราเคยตกสิบ อ่า สิบมิลลิเมตรแล้วเรามาเช็คกับดินเนี่ยผมบอกว่าการดูดซึมของน้ำฝนเนี่ยลงไปได้ค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นในมาตรฐานสวนของผมถ้าตกหนึ่งเซนหรือว่าสิบมิลลิเมตรเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราไม่รดน้ำอีก สองสาม วันนะครับถ้าตกมากกว่านั้นก็ค่อยว่ากันแต่เมื่อคืนนี้เท่าที่เราเช็ค เมื่อเช้าผมมาเช็ค ผลปรากฏว่า ฝนตกประมาณแปดสิบมิลลิเมตรก็คือแปดเซนเยอะอยู่นะฮะเกือบเต็มกระป๋อง นะครับกระป๋องมันสิบเซนเกือบเต็มกระป๋องโอ้โหเราก็เลยคิดว่าอืมแสดงว่าเมื่อคืนตกแรงจริงๆนะครับแต่นี้พอตกขนาดนี้เนี่ย ก็เลยจะมาย้อนกลับมาบอกพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านเพราะว่าบางท่านส่วนใหญ่เนี่ยสวนกับที่เราอยู่มันคนละที่กัน นะครับมันคนละที่กันยกเว้นบางคนเนี่ยทำในบ้านในสวนเลยอันนี้ก็โอเคแต่บางคนเนี่ยหรือว่าบางทีฝนมันไปตกกลางคืนเรานอนหลับเราก็ไม่รู้ว่ามันตกมากตกน้อยถูกไหมฮะเพราะบางคนบ้านเนี่ยเป็นเป็นอะไรนะเป็นกระเบื้องอย่างเงี้ยไม่ได้ยินเสียงหรอกแต่ของผมสังกะสีดังปาดโอ้โหหลับมานี่สะดุ้งตื่นแต่เมื่อคืนไม่ตื่นหลับยาวนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีบ้านอยู่อีกที่หนึ่งมีสวนอยู่อีกที่หนึ่งแล้วการที่เราจะเดินไปถามคนแถวนี้เฮ้ยพี่เมื่อคืนฝนตกแรงไหมเนี่ยไอ้คำว่าแรงของเขากับแรงของเราเนี่ยมันไม่เท่ากัน บางทีบอกโอ้ยตกไม่แรงอย่างเมื่อเมื่อเช้าผมมาถามแม่แม่เมื่อคืนฝนตกแรงไหมอ๋อก็ตกเรื่อยๆตกไม่ได้แรงอะไรมากอันดับที่ไม่แรงมากเพราะว่าหลังคาบ้านแม่เป็นกระเบื้องแม่ไม่ได้ยินเสียง นะอันดับที่สองก็คือแกตื่นมาก็เห็นฝนมันหยิมๆแล้วแกก็บอกว่าฝนมันหยิมๆไม่มีอะไรเยอะหรอกแต่เราไปดูกระป๋องเราโอ้โหมาแปดเซน แปดสิบมิลลิเมตรเยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะฝากพี่น้องเกษตรกรว่าอุปกรณ์ง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์ไปหากระป๋องที่เป็นทรงกระบอกแล้วก็ตูดเรียบแล้วก็ไปวางกลางแจ้งก็จะพอที่เป็น indicator สำหรับวัดปริมาณน้ำฝนในแต่ละครั้งได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาสอบถามใครนะฮะเป็นอุปกรณ์สนามง่ายๆก็ฝากพี่น้องเกษตรกรใน ในเนี่ยฮะที่มาดูกันเนี่ยนะครับว่าลองเอาไปทำดูอย่างน้อยก็เอาไว้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรในการวิเคราะห์ปริมาณน้ำฝน นะครับแล้วก็คอยสังเกตว่าในกระป๋องเราเนี่ยบางพื้นที่อาจจะต้องสองเซนหนึ่งเซนหรือครึ่งเซนก็เพียงพอ รู้ได้ไงก็คือหลังจากฝนตกปั๊บ เราวัดปริมาณน้ำฝนได้หนึ่งเซนเราก็มาในสวนก็ลองเอาจอบขุดในพื้นที่ดินดูดินทั่วไปที่ไม่ใช่ใต้ทรงพุ่มเดี๋ยวไปกระทบราก ก็ขุดลองดูว่าน้ำฝนในปริมาณหนึ่งเซนที่มันตกลงมามันซึมไปลึกขนาดไหนถ้าเราคิดว่ามันซึมลึกพอสำหรับปริมาณรากอยู่แล้วก็นี่แหละครับมาตรฐานของสวนเรา <laughs> โอเคครับผมก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรเป็นเรื่องง่ายๆใกล้ตัวนะครับแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้สำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องทำเกษตรอย่างสนุกและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดใช้กดแล <laughs> สวัสดีครับ
กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม